วันนี้ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายธราพงษ์ มีมุสิทธิ์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดชุมพร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดชุมพร และบุคลากรในสังกัดสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดชุมพร ร่วมกิจกรรมการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อทำความดี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ ตำบลบางลึก อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยนายวิสา พูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในกิจกรรม และได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อปลูกต้นไม้ในวันนี้ประกอบด้วย หนึ่ง การปลูกต้นไม้บริเวณสระหนองใหญ่ทางช้าง ประกอบด้วยต้นไม้จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ต้น ได้แก่ต้นทองอุไรจำนวน หนึ่งร้อยสี่ ต้น ต้นราชพฤกษ์จำนวน ห้าสิบสี่ ต้น ต้นพุทธรักษาจำนวน หนึ่งพัน ต้น และ สอง การปลูกต้นทองอุไรบริเวณสะพานชมกวางจำนวน สองร้อย ต้น